สวัสดีครับ ดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการกำหนดรหัสผ่านเพื่อป้องกันการแก้ไขเอกสารใน Microsoft Word นะครับ คือเราจะอนุญาตให้สามารถเปิดอ่านเอกสารได้แต่จะไม่อนุญาตให้แก้ไขนั่นเองนะครับ อันดับแรกก็เปิดเอกสาร Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ เอกสารชิ้นนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีก็คือแก้ไขได้ปกตินะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะให้อ่านเอกสารชิ้นนี้ได้อย่างเดียว แต่ไม่อนุญาตให้ใครแก้ไขได้นะครับ ก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่เมนูไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่เมนูข้อมูลนะครับ ตรงหัวข้อป้องกันเอกสารให้คลิกที่ตัวเลือกป้องกันเอกสารนะครับ แล้วก็ คลิกที่ตัวเลือกจำกัดการแก้ไขตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นที่แถบด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะมีหัวข้อจำกัดการแก้ไขให้เราเลือกตั้งค่าได้นะครับ ในตัวอย่างผมจะตั้งค่าให้เอกสารชิ้นนี้เนี่ย อ่านได้อย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าจะแก้ไขต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ ก็ เลือกที่หัวข้อที่สองนะครับ ข้อจำกัดของการแก้ไข ให้ติ๊กที่หัวข้อตรงนี้นะครับ อนุญาตให้เฉพาะการแก้ไขประเภทนี้ในเอกสารเท่านั้น เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวเลือกอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ติดตามข้อคิดเห็นกรอกฟอร์ม หรือว่า ไม่เปลี่ยนแปลงอ่านได้อย่างเดียว ในตัวอย่างผมจะให้อ่านได้อย่างเดียวนะครับ ไม่อนุญาตให้แก้ไขก็เลือกเป็นตัวเลือกนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงหัวข้อที่สามนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มใช่เริ่มต้นบังคับใช้การป้องกันนะครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมาวิธีป้องกันนะครับ เราจะกำหนดเป็นรหัสผ่านก็ ให้ป้อนรหัสผ่านสองครั้งนะครับ กำหนดรหัสผ่านที่ต้องการนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มตกลงได้เลย เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ แล้วก็ปิดเอกสารไป ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เวลาที่เราเปิดเอกสารชิ้นเดิมเนี่ยขึ้นมานะครับ พอเปิดเอกสารขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถอ่านเอกสารได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ก็จะมีถ้าเราลองพยายามแก้ไขนะครับ ก็จะมีแถบด้านขวานี้เปิดขึ้นมานะครับ เพื่อบอกว่าเอกสารนี้มีการ จำกัดการแก้ไขนะครับ แล้วก็สังเกตดูด้านบนตรงนี้นะครับ แถบเครื่องมือต่างๆนี่จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเอกสารชิ้นนี้ป้องกันการแก้ไขไว้นั่นเอง ทีนี้ถ้าตัวเราเองต้องการแก้ไขจะทำอย่างไรนะครับ ตรงแถบด้านขวาเนี่ยนะครับ ด้านล่างสุดก็จะมีปุ่มหยุดการป้องกันอยู่นะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของเอกสารหรือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตก็คือมีรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ก็ถ้าต้องการแก้ไขเอกสารชิ้นนี้ก็คลิกที่ปุ่มหยุดการป้องกันนะครับ Word ก็จะให้เรากรอกรหัสผ่านนะครับ ก็กรอกรหัสผ่านให้ถูกต้อง หลังจากกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มตกลงได้เลยนะครับ ทีนี้สังเกตแถบด้านบนตรงนี้แถบเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เราสามารถพิมพ์แก้ไขเนื้อหาในเอกสารได้ตามปกตินะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ แก้ไขแล้วก็บันทึกได้เลย แต่ว่าหลังจากที่เรายกเลิกการป้องกันไปแล้วเนี่ยการยกเลิกนี้ก็จะมีผลไปตลอดนะครับ ก็คือต่อไปถ้าเราปิดเอกสารไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เอกสารชิ้นนี้ก็จะไม่มีการป้องกันใดๆนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเรายกเลิกการป้องกันและแก้ไขเอกสารแล้วเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาต่อว่าหลังจากแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย เราจะอนุญาตให้คนอื่นแก้ไขต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะป้องกันการแก้ไขเอกสารแล้วก็ไม่เป็นไรบันทึกไปได้เลย แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะป้องกันการแก้ไขเอกสารตัวใหม่ของเราเนี่ย เราก็ต้องทำขั้นตอนเดิมนะครับ ก็คือมาที่ไฟล์ข้อมูลป้องกันเอกสารแล้วก็จำกัดการแก้ไข ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยการการป้องกันการแก้ไขก็จะถือว่ายกเลิกไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ